ด้วยความจงรักภักดี และรู้สึกสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ ต่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงดูแลชาวเขาชาวดอยตามตะเข็บชายแดนมาเป็นเวลานาน ให้ดำเนินชีวิตได้ตามครรลองครองธรรม อย่างสันติสุข มาหลายชั่วอายุคน เป็นผลให้กลุ่มชนหลายชาติพันธุ์ ตามตะเข็บชายแดนต้องการแสดงความกตัญญูกตเวที ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันฉัตรมงคล ปีนี้ ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ห้าเดือนห้า ปีห้าห้า ขึ้นสิบห้าค่ำ ถือเป็นฤกษ์ดี ที่ในชาติหนึ่งที่ได้เกิดมาใต้ร่มพระบารมี จะได้แสดงความกตัญญูรู้คุณ ในบุคคลที่ควรบูชา ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคละมุตตมัง การบูชาบุคคลที่ควรบูชา เป็นมงคลของชีวิตอย่างยิ่ง พระพิรุณได้โปรยปรายหยาดฝนในยามเช้า ให้พลังอันสงบเย็นแก่ทุกสรรพชีวิตบนโลกหล้า ทั้งที่ก่อนหน้านี้ อากาศร้อนอบอ้าวอย่างมาก เหล่าสมณะสิกขมาศ ต่างตั้งแถว หน้าหอรัชมงคล เพื่อเตรียมตัวออกบิณฑบาต อันเป็นกิจของอนาคาริก เพื่อโปรดสัตว์โลกให้พ้นจากสังสารวัฏ กำหนดจำนวนสมณะสิกขมาศ ตามที่ได้ประมาณกันไว้คือ สมณะ ห้าสิบห้า รูป สิกขมาศ ห้า รูป ก็ได้มารวมตัวกันครบตามจำนวน และในเวลาตีห้าห้าสิบห้านาที ก็ได้เริ่มออกบิณฑบาต ระหว่างการบิณฑบาต สายฝนยังคงโปรยปรายมาเล็กน้อย พอให้ชุ่มเย็นกันทั่วหน้า ประชาชนที่มาร่วมใส่บาตรนั้น ก็ไม่ย่อท้อต่อสายฝน แต่กลับหลั่งไหลกันมาอย่างมากมาย หลากหลายชาติพันธุ์ แต่มารวมกันด้วยสำนึกแห่งการให้ ตามรอยสมเด็จพระศาสดา และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้คนมาออกกำลังกายในสวนหลวงรอเก้า ต่างทำท่าทางแปลกใจ ยิ้มทักทาย ยกมือไหว้ทำความเคารพ คารวะต่อนักบวช บางท่านก็มาถามไถ่ว่าพระไว้คิ้วอย่างเป็นกันเอง
ดิฉันชื่อพันนิพาสวัสดิ์กสินนะคะ มาจากตำบลด่านแม่แฉลดอำเภอศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีค่ะ มากันทั้งหมดร้อยกว่าคนค่ะ ทั้งหมดก็เป็นชาวเผ่ากะเหรี่ยงค่ะ
อยู่หลายตำบลด้วยกัน
ก็ มารวมกันตั้งหลายตำบลนะคะ
มีตำบลอะไรบ้างอะคะ
ตำบลนาสวนค่ะ แล้วก็ตำบลแม่กระบุงค่ะ
และตำบลเขาโจดด้วย
ตำบลเขาโจดค่ะ
อ๋อค่ะแล้วอ่า คิดยังไงอยากรู้ว่ามีความคิดอะไรยังไงถึงมาร่วมงานนี้อะค่ะ
ก็มีมีผู้ประสานงานค่ะว่าวันนี้เป็นวัน เป็นวันฤกษ์ที่ดีเป็นวันมงคลนะคะ ก็เราเป็นประสบนิกรของท่าน ก็อยากจะมาอวยพร มา ถวายพระพรแก่ในหลวงของเรา เพื่อที่เป็นสิริมงคลของตัวเราด้วย แล้วก็จงรับภักดีแก่ท่าน ค่ะ
รู้สึกวันนี้ก็ ภาคภูมิใจและปลาบปลื้มนะครับ มาก็จะได้ใส่บาตรกับ สมณะด้วยนะครับ ครับทุกท่านก็มี ด้วยความเต็มอกเต็มใจอิ่มอกอิ่มใจด้วยกันนะฮะที่ได้มาวันนี้นะครับผม
ค่ะเรา
หาโอกาสวันนี้ได้ยากเหลือเกิน ขอให้ท่าน ในหลวงอา อาหายกับประชวรเร็วไว ให้อยู่กับผู้กับประเทศชาติครับของ ชาวนิกร ชาวยูนานครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
เผอิญว่าทราบข่าวจากทาง เอฟ เอ็ม ที วี นะครับ แล้วก็เอ่อก็อยากมาร่วมเพราะเห็นชาวชาติพันธุ์มาก็เลยคิดว่าเราก็น่าจะมาได้
ค่ะดิฉันชื่อนางเกตมณีวรายอมมาจากอำเภอกัลยาณิวัฒนาค่ะ เป็นการระลึกนึกถึงพระคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะที่พระองค์ท่านมีพระคุณต่อเรามากมาย แล้วก็เราเป็นชนเผ่ากลุ่มน้อยที่พระองค์ท่านไม่ได้มองข้ามนะคะ เราภูมิใจมากที่ท่าน ได้มีพระเมตตากรุณามีพระคุณต่อกับชนกลุ่มน้อยอย่างพวกเราที่อยู่บนดอยค่ะเพราะฉะนั้นเรามีความภูมิใจมาก แล้วก็อยากจะมานานแล้วค่ะจริง วันนี้ก็ได้มีโอกาสที่ได้มาร่วมถวายพระพร ก็มีความภาคภูมิใจมากค่ะ ก็ท่านประธานโครงการหลวงค่ะแล้วก็พระราชินีท่านประธานศูนย์ศิลปาชีพค่ะ แล้วก็มีหลายๆสิ่งหลายอย่างแล้วก็มีโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติวัดจันทร์ด้วยค่ะแล้วก็มี ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่พวกเราได้ไปปรับใช้ในปัจจุบันนี้ค่ะ
เป็นการบิณฑบาตที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์แต่มีความรู้สึกสามัคคีกันอย่างยิ่งและเป็นแถวบิณฑบาตที่ยาวมาก ใช้เวลาบิณฑบาตถึงสองชั่วโมงครึ่งมีผู้ใส่บาตรมากกว่าห้าร้อยห้าสิบห้าคนในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ได้แสดงธรรมเทศนาโปรด ทุกชาติพันธุ์ จากนั้นเป็นพิธีเรียกขวัญสืบชะตาและถวายพระพรในหลวงที่บริเวณหน้าหอรัชมงคล เป็นพิธีกรรมที่มีความหลากหลายทั้งรูปแบบและภาษา แม้จะฟังไม่รู้เนื้อหา แต่ในบรรยากาศความรู้สึกล้วนสื่อถึงความรักและศรัทธาต่อพ่อหลวงของปวงชนชาวไทย หลังพิธีถวายพระพรของกลุ่มชนหลายชาติพันธุ์แล้ว ก็ได้มาร่วมแสดงวัฒนธรรมของกลุ่มต่างๆสลับกับการกล่าวถึงพระบารมีแห่งคุณงามความดีของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ปกปักรักษาชาวเขา ชาติพันธุ์เผ่าต่างๆ ให้ได้รับความสงบสุขร่มเย็นมาจนถึงทุกวันนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ ที่อยู่บนดอยบนดอยแล้วก็พากันลงมานะคะ ก็เห็นพระเจ้าอยู่หัว ดีกับ ชาวเขาตอนสมัยพระเจ้าอยู่หัวยังหนุ่มๆอยู่ ขึ้นไปเที่ยวขึ้นไปสนับสนุน พระราชินีหาผ้าหาอะไรมาสนับสนุนทุกวันนี้ชาวบ้านก็อยู่ดีเป็นสุข เพราะขายผ้าส่งลูกเรียนหนังสือทอผ้าแล้วก็พระราชินีก็ คณะที่รับผิดชอบก็อย่าเอาฝ้ายส่งฝ้ายส่งอะไรมาให้อยู่นะคะ ทุกวันนี้ก็ทอผ้าแล้วก็ส่งลูกเรียนหนังสือช่วงนี้ปิดเทอมได้ยินเขาว่าจะมาถวายพระพรทางหมู่บ้านก็อยากจะมาแล้วก็อยากจะมาถวายพระพรอยากจะมาตอบแทนพระคุณ ในหลวงไม่สบายชาวบ้านก็ไม่สบายทุกคนเลยเสียใจแล้วก็อยากจะมาถวายพระพรอยากให้พระเจ้าอยู่หัวแข็งแรงมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีพละกำลังที่แข็งแรงขึ้นทุกวันทุกวัน
ภายในงานถวายพระพรของชาวเขาและชาวเราหลายชาติพันธุ์ ต่างร่วมและรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวจนไม่มีเขาไม่มีเรา เพราะทุกคนล้วนเป็นลูกของพ่อหลวงแห่งสยามประเทศ หรือลูกของพระเจ้าแผ่นดินหรือคือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของหมู่เราชาวไทยทั้งสิ้น